ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ สุวิท ชูจินดาครับวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องฉนวนกันความร้อนครับ ปัญหาที่พบเจอก็คือปัญหาที่ฉนวนขาด ฉนวนหลุดลงมานะครับวันนี้ลองมาดูว่าสาเหตุมันคืออะไรครับ ก็ มาดูนะครับว่า ฉนวนเนี่ยนะครับฉนวนกันความร้อนที่เราเรียก ใช้กันอยู่นะครับหรือเราใช้กันอยู่ในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยนะครับ สำหรับการ ติดตั้งเพื่อป้องกันความร้อนนะครับของอาคารเนี่ยจริงๆแล้วฉนวนกันความร้อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีเนี่ยนะครับพัฒนานะครับมีหลายแบบหลายชนิดนะครับอย่างเช่นเป็น PE PU นะครับหรือ Rock Wool นะครับหรือโฟมที่ไปฉีดใต้หลังคาก็มี นะครับ แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับหรือช่างจะเลือกใช้แล้วกันนะครับราคาก็แตกต่าง กันไปตามวัสดุนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดนะครับผมจะพูดอยู่ในเรื่องของ ปัญหาของฉนวน PE ขาดหรือหลุดแล้วกันนะครับวันนี้เนื่องจาก พบว่าช่างหลายๆที่นะครับที่กังวลว่าถ้าติดฉนวนรุ่นนี้ไปแล้ว นะครับ ฉนวนดีจริงหรือเปล่าฉนวนมีคุณภาพ ไหมนะครับเพราะนั้นวันนี้ ผมก็เลยมาอธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับจริงๆแล้วปัญหาหลักที่ทำให้ฉนวนขาดเนี่ยนะครับเกิดจาก สาเหตุ3อย่างนี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับก็เกิดจากช่าง ยิงสกรู นะครับ ช่างยิงสกรูยังไงนะครับบางทีช่างเนี่ย ยิงสกรูแผ่นเมทัลชีทเนี่ยนะครับที่มี PE ติดอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับบางทียิงสกรูแล้วสกรูเอียง นะครับหรือบางครั้งยิงแล้วลูกยางแตก นะครับหรือบางครั้งยิงพลาดนะครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำเนี่ยไหลซึมนะครับไหลซึมไปทางเกลียวของสกรูนะครับหรือรูที่ยิงพลาดเนี่ยแหละ น้ำก็จะลงไปละเลงอยู่ใต้แผ่นนะครับบนฉนวนทำให้กาวที่ติดอยู่กับหลังคาเนี่ยนะครับก็เสื่อมสภาพนะครับทำให้ฉนวนเนี่ยหย่อนนะครับสุดท้ายแล้วก็จะหลุดลงมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเกิดจากอาคารที่เปิดโล่งนะครับตรงนี้ขอแนะนำนะครับ ฉนวน PE เนี่ยนะครับถ้าเรานำไปติดกับหลังคาที่เปิดโล่งที่ไม่มีฝ้าหรือที่ไม่มีวัสดุมาปกปิดนะครับทั้งลมทั้งแดดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ฉนวน PE ตัวเนี้ยนะครับกรอบ นะครับ กรอบแล้วก็อาจจะหลุดลงมานะครับ สุดท้ายก็หลุดทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้ เกิดปัญหานะครับ เห็นแผ่นเหล็กนะครับที่มีกาวติดอยู่นะครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนสนิมนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ นี่ครับ เวลาติดตั้งเนี่ยนะครับ เวลาไปสั่งของเนี่ย ควรแจ้ง ทางร้านด้วยนะครับว่าให้เว้นชายเท่าไหร่นะครับคำว่าเว้นชายก็คือ ปลายที่โผล่จากหน้าแปตัวสุดท้ายเนี่ย นะครับ เท่าไหร่นะครับ ตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ควรเว้นนะครับ ควรไม่มี PE ติดมานะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่โผล่ออกไปก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ควรที่จะติด PE มานะครับ บางอาคารเนี่ยเขาไม่มีฝ้าด้านหน้านะครับ เวลาเขาติดเนี่ยบางทีเขาจะโชว์ PE ตรงเนี้ยนะครับ มันสวยตอนแรกๆนะครับ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอแนะนำนะครับ ให้พวกเรา ดู 3 หัวข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ก็คือยิงสกรูนะครับ ระมัดระวังเรื่องการยิงสกรูนะครับ ให้ใช้สำหรับอาคารที่มีฝ้านะครับ หรือมีวัสดุอื่นปกปิดป้องกันฉนวนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เว้นส่วนปลายนะครับ จากหน้าแปรแรกนะครับ ตรงนี้ถ้าทำ3ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการ ใช้งานของ PE นะครับ ได้นานพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ กับงานของพี่ช่างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ หากมีส่วนอื่นส่วนใดนะครับ ที่จะ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้กดเข้ามาคอมเมนต์นะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้มีข้อมูลอื่นๆอีกนะครับ ที่จะใส่เข้าลงไปในคลิปครับผม ขอบคุณครับ